สวัสดีครับหน่อยลูก PIT Channel สวัสดีครับหน่อยครับ มื้อนี้สิให้คนน้อยมาล้างมันจ้าล้างหัวมันทำอาหารเด้อจ้าเด้อมื้อนี้สิเป็นเมนูอีหยังเดี๋ยว <laughs> คิดบ่ทันได้ออกอยู่จ้าพี่น้องจ้าว่าอยากล้างก็เลยจัดให้จ้าน้ำก็เย็นเย็น วายเป็นหยังจะไปเฮ็ดจังซี่ลูกโอ้ยเฮาบ่แม่นลิง ผู้ดีลูกผู้ดีอ้าย พุ่น ให้มาล้างของที่ลูกเป็นหยังจังมัดเล่นอันนี้ลูกโป่ง <laughs> มึงแน่จ้าพี่น้อง ล้างก็ได้แต่แช่น้ำมาจังซี่ สิได้กินบ่มื้อเนี่ยอันมาแต่บ้านย่าจ้าว่าหั่นน่ะแล้วว่าหิวหลายว่าซั่นจ้าแม่ก็เลยบอกว่าเออคันซั้นมาเฮ็ดแนวกินนำกันว่าซั่น ดีใจหลายบัดเนี่ยจ้า แล้วว่าสิเจ้าของสิเป็นผู้ล้างเบิ่ง ล้างได้หน่อยๆนึง มาเล่นแล้วจ้า ตามประสาเด็กน้อยแหละเนาะจ้าพี่น้องจ้า สิกินข้าวบ่ลูกมื้อนี้กินข้าวบ่ หิวไหมหิวไหมลูกหิวไหม น้องชายหิวไหมลูกวาย ใช่จบ จบ โอ้ ไม่อีกแม่หนู
Det var vel.
มาขี้ดื้อคักแท้เด่นไปเบิด เฮงทำความสะอาดเฮาสิแล้วลูกไป โอ้ ตัวป่วนของบ้านจ้ะพี่น้อง เอื้อยเพิ่นบ่อยู่เอื้อยเพิ่นไปเฮ็ดงานจ้ะ อ่ะ มาถึงขั้นตอนปอกมันจ้ะปอกมันบาดนี่สิเฮ็ดให้บ่ เอาปอกเปลือกมันให้แม่กันนะลูกนี่แม่ครับนี่นี่นี่ อ่ะปอกกันนะลูกปอกปอกเร็ว ปอกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เร็วให้ป้าป้าพี่ป้าน้าอาเพิ่นเบิ่งแหน่เร็วคนเก่งคนเก่ง ใช้ดุบติคำ คำ หือบาดเนี่ยย่องก็บ่ขึ้นจ้ะพี่น้อง คุณ ได้เล่นแล้วอ่ะ ใช่นี่ลูกนี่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  วาย <laughs> บ่ได้กินข้าวเด้อลูกมื้อเนี่ย หุ่นโวยวายลูกขึ้นโต๊ะ ปอกให้แม่กันนะลูกปอกมันกันนะ ปอกกันนะครับ ใช่เอ้ย หือบาดเนี่ยสิได้เฮ็ดบ่น้อพี่น้องค่ะ ว่าบอกแม่เฮ็ดบาดเนี่ยจ้า วังหันยังหาวอยู่อยากเฮ็ด บ่ถึงนาทีจ้อยค้านละบาดนี้
Og vil du se min trylleri igen?
อย่า นี่ เอาถังขยะมาน่ะลูก เขียวๆ อยู่หั่น อยู่หั่น เอาถังขยะมาใส่หั่นน่ะลูก เขียวๆ อยู่หั่น
Og så putter
มันแล้วบ่เป็นดี เอ้ย เอ้ย ให้แม่ได้ย่องใส่เด้ คนเก่งเอ้ย
Igen. Det er min trylleri.
<laughs>
Det er min trylleri igen.
เว้าอีหยังลูก
Den der. Og kig, så putter vi den der.
พู้น จักแม่นหยังหมู่จ้าพี่น้อง บางคำก็แปลออก บางคำก็แปลบ่ออกเด้อจ้า กำลังอันเสกอยู่ เสกคาถาอยู่
Og så fokus.
พู้น โปกุด โปกุด
Så nu er det grøn.
<laughs> เอาหวัดดีครับให้แม่กันนะลูก โอ้ย เริ่มแล้วจ้า เริ่มแล้วบาดเนี่ย เอ้า สิได้กินแล้วบาดนี่ จักหน่อยสิได้ให้แมทแล้วจ้า ให้ไอ้นั่นน่ะจะโน่นหายใจ เสียงหยังเนาะบาดเนี่ย
Og det er far. Det er far.
พ่อเพิ่นโทรมา
Det er den der.
พ่อเพิ่นโทรมาหั่นน่ะ ฟ้าวแล่นไปรับแล้วจ้า
Far, hvorfor må jeg ikke komme hen til dig?
ว่า อย่าไปเล่น
Hvorfor?
ให้พ่อเหรอว่าพ่อบ่ให้ไปนอนเฮียนนำ เดี๋ยวพี่น้องจ้า เดี๋ยวสิบ่ เดี๋ยวสิเป็นถืกตัด พวกนี้ เดี๋ยวคันซั่นก็ขอจบคลิปน้อยๆ แค่นี้นะจ้าเด้อ คลิปสั้นๆ จ้า มื้อนี้จ้า บ่แล้วดอกจ้ามันน่ะ อย่าไปดึง เดี๋ยวถอด ถอด ถอดก่อน ถอด <laughs> พู้น หวัดดีครับก่อนลูก บอกพี่น้อง หวัดดีครับ เดี๋ยวไทยไปก่อนครับ ว่าซั่น สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบแค่นี้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง พิมพ์ก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป เข้ามาติดตามให้กำลังใจกันและกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า